ชาวราศีพฤษภครับกับเรื่องในคนโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ฮะ คือดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์ที่2นะครับถึงวันอาทิตย์ที่8นะครับเริ่มครับ เข้าสู่กลางปีพอดีแล้วนะฮะต้นเดือนนะครับข้อแรกคือเรื่องของงาน ภารกิจนะครับวันนี้หรือว่าสัปดาห์นี้งานมันเดินไวนะครับ หลายๆอย่างมันจะมีเรื่องของการรีบเร่งแล้วก็จบสวย หรือบางทีเจอคนใช้เววานให้ทำนู่นทำนี่นะก็โอเคทำได้แล้วทำได้ดีทำได้สำเร็จ จังหวะดาวไม่เสียนะครับจังหวะดาวเด่นในเรื่องของ การทำงานเชิงรุกด้วยนะครับเผื่อว่าจำเป็นต้องทำอะไรสำคัญในช่วงสัปดาห์นี้ ก็สามารถหยิบจับขยับขยายทำได้ดีนะฮะ ช่วงนี้ดาววาจาเด่น ดาวพุธวาจาโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ตำแหน่งเงินทองด้วยนะครับ มันจะมีข่าวดีเรื่องของเงินทอง ดึงเงินเข้านะฮะบางทีเราจะไม่ต้องทำอะไรนักแต่เงินเข้าก็มี หรือบางทีเงินเก่าๆค้างคาเหลือนะฮะบางทีมีคนมอบให้ ว่าไปอีกอย่างนะครับในช่วงนี้วาจาเป็นเงินเป็นทองก็ได้นะครับ ติดต่อคุยเจรจาต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน หรือพูดอะไรก็ตามมันก็จะมีคน พอจะช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือว่าถ้าจะทำงานงานนอกงานพิเศษก็โอเคสำเร็จครับจังหวะดาวมันเด่นนะฮะ การคุยการแก้การจัดการเรื่องสำคัญสำคัญมีความคืบหน้า สิ่งใดที่หวังหรือตั้งใจนะครับแนวโน้มถือว่าเป็นไปได้ดีนะฮะโอเคนะผมเลยมองว่า ภารกิจสำคัญแล้วก็สิ่งที่ทำ เราหวังผลได้ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัว งานครอบครัว งานที่เป็นปัญหาแล้วต้องรีบแก้รีบดึงรีบเล่นรีบจัดการก็ถือว่าน่าพอใจนะฮะ ถ้าเป็นไปได้อันนี้ผมนึกถึงอย่างครับเพื่อน สมมติว่าเรามีเรื่องทุกข์ร้อน กังวลอึดอัดนะฮะหรือจะมันต้องหาคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาก็จะสำเร็จนะครับในเรื่องต่างๆว่าไปนะฮะหลายอย่างในช่วงนี้มันมีความลงตัว ในเรื่องของ การแก้ปัญหาคาราคาซังคาใจ มีความลงตัวเรื่องของการทำงานพิเศษหรือว่ามีอะไรที่มันด่วนฉับพลันเข้ามาสามารถเคลียร์ได้ มีดวงที่ว่าอะไรที่แบบทุกข์ร้อนกังวลอึดอัดนะฮะจะไม่ต้องเคลียร์จะไม่ต้องแก้จะไม่ต้องจัดการก็จะประสบผลสำเร็จครับ จังหวะดาวมันดีแบบนี้เลยนะฮะ แปลว่าไม่ใช่ว่าสัปดาห์นี้ไม่มีเรื่องปัญหามีครับ แต่ว่าทุกเรื่องมันแก้ได้ตามระยะเวลาที่มันควรจะเป็นทั้งหมดเงิน งาน เรื่องส่วนตัว ครอบครัวความรักนะครับ โอเคเรารู้ผลมาแล้วนะครับมาดูรายละเอียดนิดนึง มีการเดินทางระยะสั้นโอเคไปไหนมาไหน สำเร็จได้อย่างที่เราต้องการอย่างที่2คือ ระวังปัญหาเรื่องครอบครัวนะฮะดาวอังคาร ช่วงสัปดาห์หน้านะ ก็จะมีภารกิจที่ต้องทำอะไรเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวเลยเรื่องยุ่งๆหน่อยนะครับโอเคไม่เป็นไรข้อต่อมาเรื่องของการเดินทางฉับพลันนะสัปดาห์นี้จะมีเหตุให้ต้องเดินทางฉับพลัน หรือได้ทำอะไรที่อยากทำนะครับเป็นพิเศษนะฮะได้อยู่กับคนที่เราคุยด้วยสบายใจหรือบางทีมี คนช่วยเหลือนะฮะคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาบางอย่างให้โอเคก็สบายใจได้นะครับ แล้วก็ไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับเผื่อมีไอเดีย คิดทำหวังตั้งใจพูดคุยหรือมีไอเดียที่อยากจะหยิบจับขยับขยายทำอะไรเพื่อตัวเองทำอะไรเพื่อครอบครัวนะฮะหรือว่าจะมีปัญหาเรื่องของคนใกล้ตัวที่เขามีปัญหาเราก็สามารถช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคนะฮะแล้วก็ประการต่อมาคราวนี้อุปสรรคบ้าง คนจะสร้างปัญหา จะทำให้เราแบบเหนื่อยใจเหมือนกันนะฮะ ใครบางคนที่ แหม เขาอาจจะพูดให้เราไม่สบายใจนะครับก็ไม่เป็นไรเราพยายามตั้งสติดีๆ หรือว่าอย่างนึงคือมีดวงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแผนฉับพลันมันมีนะฮะ การเปลี่ยนแผนฉับพลันนะครับอาจจะต้องเคลียร์ต้อง ใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหานะครับอยู่ๆมีถูกเบรกงานหนึ่งเพื่อให้ไปทำอีกงานหนึ่งโอเคแล้วก็ทำได้ไม่เป็นไรอย่าไปเครียดถ้าหน้างานมันต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับอย่าไปแข็งขืนมากเพราะบางทีมันแข็งขืนไม่ได้นะฮะแล้วก็ดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางนะครับช่วงนี้เผื่อเวลาเพราะว่า เราจะไปเห็นเรื่องฟ้าฝนหรือเรื่องอะไรก็ตามทำให้ไปช้าไปสายได้นะฮะแล้วก็อีกอย่างคือช่วงนี้ระวังคนเลื่อนนัดผิดนัดบางที ก็จะมีเหตุให้ เรื่องการเลื่อนนัดนะมีเหตุให้แบบเลื่อนไปนู่นเลื่อนไปเลื่อนมานะฮะบางครั้งตั้งใจจะไปไหนอยู่มีคนเบรกนะฮะแปลว่าการนัดหมายโดยทั่วไป คงไม่ใช่ทุก ครั้งทุกวันนะฮะแต่ว่าจะมีเหตุให้แบบเราเสียความรู้สึกนิดนึงนะฮะในเรื่องของการ เลื่อนนัดและไม่เป็นนัดนะฮะโอเคนะครับโดยรวมผมมองว่าทั้งเงินงานความรักเนี่ยค่อนข้างน่าพอใจนะครับเรื่องดีๆเข้ามางานเร่งงานด่วนนี้ต้องระวังนะครับเจองานด่วนงานปุบปับฉับพลันนะเนี่ยบางทีเราก็ควบคุมเวลาไม่ได้นะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบแหม เหนื่อยหน่อยนะฮะพยายามรีบเคลียร์ผมมองว่าวางแผนอะไร ดีๆแต่หัววันมันจะดีมากนะฮะวางแผนไว้ก่อนนะครับจำเป็นต้องเคลียร์จำเป็นต้องจัดการจำเป็นต้องอะไรก็ตามนะฮะทำให้เสร็จโดย แต่วันก่อนเรื่องที่มันจำเป็นที่สุดเอามาทำก่อนนะฮะเราจะได้ไม่มั่วและไม่เครียดนะฮะ โอเคนะครับเราเห็นภาพนะฮะว่าสัปดาห์นี้อยากทำอะไรทำอยากเคลียร์อะไรเคลียร์อยากแก้อะไรแก้อยากซื้อช็อปอะไรก็ได้อย่างที่เราต้องการแต่มันจะมีอะไรที่มันเร่งด่วนหรือมีการเปลี่ยนแปลงแผนงานแล้วก็คนบางทีพูดอย่างทำอย่างต้องระวังคำพูดของวาจาของคน แล้วก็ช่วงนี้ระวังการเดินทางครับไปเผื่อเวลาด้วยนะครับแล้วก็เตรียมอารมณ์นิดนึงถ้ามีเหตุให้คนที่เรานัดมาช้ามาสายนะฮะโอเคไม่เป็นไรฮะฝึกนิดนึงคือช่วงนี้มันจะมีเหตุให้อารมณ์หงุดหงิดเล็กๆน้อยๆแวบไปแวบมาช่วงนี้พยายามหนักแน่นแล้วก็ยืดหยุ่นอารมณ์อร่วยใจเย็นๆนะครับโชคดีฮะแล้วก็เลขมงคลครับมีดังนี้มีเลข 0516 เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข2สีที่ถูกโฉลกครับมีน้ำเงินเขียวขาวเหลืองแล้วก็สีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีชมพูวันที่ดีครับมีวัน อังคารนะฮะวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์วันที่ติดขัดคือวันพุธแล้วก็ ฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คลีนห้องครัว ให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตาเท่าที่ทำได้นะครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ